เสื้อแฟนเก่าด้วยเนี่ย เอามาใส่ทำไม ฮะ คิดถึงกันสิ
ไม่คิดถึง
ถอดถอดถอดไม่ต้องใส่แล้วถอดไป ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ให้ใส่แล้วถอดถอด
เอ๊ะเบียร์
ไม่เอาไม่ให้ใส่
ก็มันก็น่ารักดี
น่ารักแล้วไงอ่ะเสื้อมีเป็น10-20 ตัวเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เป็น100 ตัวก็ได้ ไม่ต้องใส่ตัวนี้ถอดเลย
ไม่เอา
ถอด
พรุ่งนี้ถอด
ไม่ถอด
มันอุ่นนี่ตอนนี้เขาหนาว
มาจะถอดไม่ถอด
เบียร์เจ็บอ่ะ
ถอดสิ
โอ้ยใส่แค่ครั้งเดียวเองคืนเดียวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถอดแล้ว
ถอดตัวเนี้ยไปใส่ตัวใหม่ตัวนี้ไม่ชอบแล้วเหมือนขี้หน้าแล้ว เรื่องเล็กอะไรล่ะไม่ชอบอ่ะ
กับฟิวช่วยพ่อด้วยกับฟิวช่วยพ่อด้วย
แล้วฟิวจะอยู่ข้างใคร
กับฟิวอยู่ข้างเขา
ไม่ต้องมาสนใจเลยจะถอดไม่ถอดแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็วๆสิ
เสียงดัง
ก็ถอดสิ ถอดแล้วทิ้งก็ไปเผาเลยทิ้งขยะเลยไป
โอ้ยหมี โอ้ยถอดเบาๆก็ได้อะ
ถอดเลยทิ้งไปเลยเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง Pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะวันนี้ปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์นะฮะถ้าทุกคนอยากรู้นะฮะว่าปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์ยังไงนะฮะฝากกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe Channel ของเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับวันนี้นะฮะทุกคนปอนมีไอเดียหนึ่งนะฮะมาแกล้งพี่อานนท์แบบขำๆนะครับวันนี้นะฮะทุกคนด้วยความที่ปอนขยันเนาะปอนก็ไปค้นดูกระเป๋าไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งแล้วทีนี้คือมันมีเสื้อตัวหนึ่งไว้ที่ปอนไม่เคยใส่เลยนะฮะทุกคนแล้วทีนี้คือปอนจะเอาเสื้อตัวนี้มาสวมแล้วก็บอกพี่อานนท์ว่าเป็นเสื้อของแฟนเก่านะฮะทุกคนคลิปนี้ไม่ได้จะเป็นคลิปที่จงใจทำลายความสัมพันธ์ของเราสองคนนะฮะทุกคนแต่เราแค่อยากเห็น reaction เขานะฮะว่าเขาจะว่ายังไงนะฮะถ้าเราเอาเสื้อแฟนเก่ามาใส่นะฮะทุกคนโอเคทุกคนเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่แบบเป็นของปอนเองนั่นแหละแต่ไม่เคยใส่เลยนะฮะทุกคนตั้งแต่ซื้อมาคิดว่าน่าจะตอนมหาลัยแล้วแหละแต่อยู่ๆมันก็ติดกระเป๋ามาทุกคนไม่ได้เป็นเสื้อที่เราชอบใส่ไม่ใช่เป็นเสื้อที่มีความสำคัญใดๆทุกคนแต่ว่ามันติดมานะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำคลิปดีกว่านะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวปอนให้ดูนะก็เป็นเสื้อฮู้ดนะ เสื้อแขนยาวด้วยน่ารักดีอะทุกคนแต่ไม่มีโอกาสได้ใส่เพราะว่าเชียงใหม่มันไม่ได้หนาวไงทุกคนประเทศไทยอะเนาะ หากทำอะไรได้
ทำไรอ่ะ
เล่นเกม
เล่นเกมอะไรอีกเนี่ย
ของได้ป่ะที่เขาฝากไปซื้ออ่ะ
ไม่ได้
ไหน
ไม่มี
ไปตั้งชั่วโมงนึงแล้วทำไมไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยตัวไม่ไปกับเขาอ่ะ
เขาขี้เกียจอ่ะ ไม่หนาวเหรอ เขาหนาวอะ
ไอหนาวแล้วเนี่ย
เออ
เอาเสื้อแขนยาวมาใส่เนี่ยฮะโอ้โห
ก็มันหนาวอ่ะ
ฮุดด้วย
น่ารักไหม
ไปเอาไหนมาเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย
เออเสื้อเขา
จริงเหรอเขาไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ก็เขาไม่เคยใส่อ่ะตัวจะเคยเห็นได้ไงอ่ะ
ปกติใส่แต่เสื้อยืดแบบโอ้โหวันนี้เอาเสื้อแขนยาวมาใส่
มันหนาวไง
ร้อนจะตายหนาวอะไรยังไม่หนาวเลยเชียงใหม่เนี่ย เอาไหนมาไปซื้อมาใหม่เหรอ
ไม่ได้ซื้อแต่มันอยู่ในกระเป๋าอ่ะเขาเจอแบบก็เอามาลองใส่ดูเอามาใส่ถ่ายรูปถ่ายอะไร
เขาไม่เคยเห็นเลยตัวเนี้ย
น่ารักอ่ะดิ
ไม่ ร้อนจะตาย ใส่เสื้อแขนยาวโอ้ยใส่เสื้อแขนยาวอยู่ในห้องด้วย
นอนดิ
ไม่นอน
นอน
ทำไมต้องให้เขานอนทำไมต้องให้เขานอน
เขาน่ารักไหม
ไม่น่ารัก
ทำไมอ่ะ
จะอวดเสื้อเหรอ
อืม
ไปเอาไหนมา
ซื้อมา
เสื้อใหม่อะ
ซื้อมานานแล้วตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้ว
จะโชว์เสื้อใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่น่ารักไหม
มาถามจริงนะมันมีอะไรหรือเปล่าเสื้อตัวเนี้ย
ไม่มีทำไมอ่ะ
ตัวไม่ใช่ใส่เสื้อแบบนี้สักครั้งเลย
เอ้าก็วันนี้เขาอยากเปลี่ยนอ่ะ
ปกติใส่แต่เสื้อยืด
ทำไมอ่ะจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อแบบนี้บ้างไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ก็แบบผิดสังเกตนะมีพิรุษนะเนี่ย
ไม่มี
มีพิรุษมาก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มีอะไรป้าบอกมาเร็ว
ไม่มีจะบอกตัวทำไมอ่ะ
บอกมาสิ
บอกว่าอะไรเขาไม่มีอะไรต้องบอกตัวก็เสื้อก็เอามาใส่เฉยๆปะไม่ได้เป็นเสื้อของใคร
ก็ไม่เคยเห็นสักครั้งอ่ะ
ก็เขาอยากซื้อมาลองใส่ตั้งแต่เรียนมหาลัยมันเป็นสไตล์เขาแบบเนี้ย
สีเสื้อยังไม่บอกเขาเลย
อะไรก็มันก็เป็นเสื้อตัวเดิมป้าไม่ได้ซื้อมาวันนี้พรุ่งนี้
ไม่เคยเห็นเขาต้องเห็นทุกตัวสีเสื้อตัว
ก็มันอยู่ในตู้ว่ามันอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ก็อยู่ในตัวเขาก็ต้องเห็นสิ
อยู่ในกระเป๋าเดินทางตัวไม่เคยค้นกระเป๋าเดินทางเขา
คนสิ
อืม
มาเร็วถามจริงแล้ว
อะไรเนี่ยแค่เสื้อตัวเดียวตัวเดือดร้อนอะไรเนี่ย
บอกมา เอามาใส่ก็ไม่บอกอ่ะซื้อมาใหม่ก็บอกสิ
ไม่ได้ซื้อมาใหม่มันเป็นเสื้อแฟนมันเป็นเสื้อแฟน
อะไร
เสื้อเขาตอนเรียนมหาลัย
ไม่เชื่อ บอกมาเดี๋ยวนี้เสื้อใคร
เสื้อเขา
ไม่จริง
เนี่ย ใครเอามาใส่เสื้อน่ารักอย่างนี้
ไม่มี
มีแต่เขาคนเดียว
ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลย
ทำไม
ไม่บอก เร็วบอกมาแล้ว ไม่โกรธไม่อะไรหรอกเร็วมาแล้ว
เสื้อแฟนเก่าเขาแต่เขาเห็น
เอามาใส่ทำไม
ว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามาใส่
เอามาใส่ทำไมเอามาใส่ทำไม
ก็มันน่ารักด
คิดถึงเหีรอ
ไม่ได้คิดถึง
คิดถึงละสิ
ไม่
คิดถึงแฟนเก่าละสิ
ไม่
ไม่ได้ไง
งั้นถอดก็ได้
ถอดเลย เอามาใส่ทำไมอ่ะ
ก็เขาอยากใส่ คือแบบใส่แค่ครั้งเดียวเองเมื่อก่อนเนี่ย
ก็ใส่ครั้งเดียวแล้วไง
ก็เอามาลองใส่เอง
เสื้อแขนยาวด้วย คิดถึงละสิ
ไม่
หรอ
อื
ไม่แล้วมาใส่ทำไมอ่ะ
ม
เสื้อผ้ามีเป็น10-20ตัว ทำไมไม่ใส่อ่ะทำไมต้องตัวนี้มาใส่ด้วยเสื้อแฟนเก่า
ก็เขาอยากใส่อ่ะ
เสื้อแฟนเก่าด้วยเนี่ย เอามาใส่ทำไม ฮะ คิดถึงแล้วสิ
ไม่คิดถึง
ถอดถอดถอดไม่ต้องใส่แล้วถอดไป ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ให้ใส่แล้วถอดถอด
แหมเบียร์
ไม่เอาไม่ให้ใส่
ก็มันก็น่ารักดี
น่ารักแล้วไงอ่ะเสื้อมีเป็น10-20ตัวจะซื้อให้ใหม่เป็น100ตัวก็ได้ ไม่ต้องใส่ตัวนี้ถอดเลย
ไม่เอา
ถอด
พรุ่งนี้ถอด
ไม่ถอด
มันอุ่นนี่ตอนนี้เขาหนาว
หนาวอะไรล่ะ
มันหนาว
ไม่เอาถอดถอดถอดเลย
อ๋อเบียร์มันหนาว
หนาวแล้วไงอ่ะ
ไปหาเสื้อตัวอื่นมาให้เขาดิ
เสื้อผ้ามีเยอะแยะไป
เขาหนาวอ่ะ
ก็หนาวแล้วไงจะคือจะไม่ถอดแล้วจะใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ใส่ก็ใส่ไปเลยไป
ก็คืนเดียวเองจะใส่ตัวเนี้ย
แล้วแต่ จะถอดไม่ถอด
นะเบียร์เจ็บอ่ะ
ถอดสิ
โอ้ยใส่แค่ครั้งเดียวเองคืนเดียวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถอดแล้ว
ถอดตัวนี้เอาไปใส่ตัวใหม่ตัวนี้ไม่ชอบแล้วเหม็นขี้หน้าแล้ว
อะไรของตัวเนี่ย
เหม็นขี้หน้า
ไม่คิดหน้าเขาเหรอ
ไม่รู้แหละ เอาถอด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 ทิ้งเลย
ไม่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 
มาขัดขืนอีกหวงมากเหรอเสื้อตัวนี้เดี๋ยวไปเผาทิ้งเลย น่ารักไม่รักสวยไม่สวยช่างมันเถอะ ถอด
ไม่
จะถอดไม่ถอด
ไม่ถอด ไม่ถอดเรื่องเล็กนิดเดียวเอง
เรื่องเล็กอะไรล่ะไม่ชอบอ่ะ
กับฟิวช่วยพ่อด้วยกับฟิวช่วยพ่อด้วย
ไอเธอจะอยู่ข้างใคร
กับฟิวอยู่ข้างเขา
ไม่ต้องมาสนใจเลยจะถอดไม่ถอดแล้วเนี่ย เร็ว
มีเสียงดังอ่ะ
เร็วๆสิ
เสียงดัง
ก็ถอดสิ ถอดแล้วทิ้งก็ไปเผาเลยทิ้งขยะเลยไป
อ่ะถอดให้เขา โอ้ยหมี โอ้ยถอดเบาๆก็ได้อ่ะ
ถอดไปเลยทิ้งไปเลยเนี่ย
โอ้ย ไปไกลๆเลย
ทิ้งไปเลย ไม่ต้องมาทำเป็นงอนเลย
ถอดดีๆก็ได้เจ็บอ่ะ
ใครกันแน่ ใครกันแน่ที่ควรงอน
เขาจะเอามาใส่อีก
จะใส่อีกแล้วเหรอ เออเอาอยู่ในอ้อมกอดเลยกอดไปเลยเออช่างมันรักมากยังอยู่ในอ้อมกอดใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเขาบอกความจริงมันเป็นเสื้อเขาจริงๆ
ไม่ต้อง แล้วแต่เถอะ
คือ
ไม่สนใจแล้ว
บีกลับมาก่อนเขาทำคลิปแกล้งเฉยๆโอเคทุกคนตอนนี้พี่อานนท์แบบงอนปอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปงอพี่อานนท์ก่อนนะฮะทุกคน
Many, many minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็พี่อานนท์นอนแล้วนะทุกคนดู หลับไปแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยเคลียร์นะครับทุกคนโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะปอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะว่าอยากให้ปอนทำคลิปอะไรนะครับบ๊ายบาย